สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ นี่ก็เป็นอีกของวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับ ที่มีพี่ท่านหนึ่งที่แกมีแผงอะมอฟัสนะครับ แล้วก็อยากลดค่าไฟนะครับ ลดค่าไฟบางส่วนนะครับ แกก็เริ่มจากมีแผงอะมอฟัสแล้วก็ดูคลิปวิดีโอต่างๆ แล้วก็เริ่มลงมือทำนะครับ ด้วยมีตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งลดแรงดันแล้วก็ไปชาร์จลงแบตนะครับ และทีนี้ในการใช้งานของแก แกก็บอกว่าอยากจะใช้หลอดไฟประมาณ สามถึงสี่ หลอดก่อนนะครับ คือในการในการที่เราจะหาความรู้ตรงนี้นะครับ คือผมแนะนำให้ใช้เกี่ยวกับหลอดไฟก่อนนะครับ ใช้เกี่ยวกับหลอดไฟ ตรงนี้ก็คือชาร์จแบตสองลูกนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปข้างใน แล้วก็มีไฟฟ้า มีมีหลอดไฟนะครับ อยู่ประมาณ สองถึงสาม หลอดนะครับ แล้วก้าวต่อไปของพี่เขาก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้การแปลงไฟนะครับ จาก สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ ไปเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็คือมีอินเวอร์เตอร์เข้ามานะครับ แต่ตรงนี้คือให้เราเข้าใจในระบบ สิบสอง โวลต์ กับระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ ในก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ อย่างน้อยเราลดไฟได้วันละหนึ่งบาทก็ยังดีนะครับ วันละหนึ่งบาท เดือนหนึ่งก็สามสิบวันก็สามสิบบาทนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ค่าไฟกำลังจะขึ้นนะครับ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ